CAT ร่วมสนับสนุนการเปิดตัวแอปพลิเคชัน หมอชนะ ร่วมโหลด ร่วมใจ ชนะภัยโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดร.วงกต วิจักขณ์สังสิทธิ์ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานธุรกิจดิจิทัล บริษัท กสทโทรคมนาคม จำกัดมหาชนหรือ CAT ร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวแอปพลิเคชัน หมอชนะ ร่วมโหลด ร่วมใจ ชนะภัยโควิด สิบเก้า โหลดแอปเท่ากับบริจาคข้อมูล โดยมีนายพุทธิพงษ์ ปุณณกันต์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ร่วมให้ข้อมูลเกี่ยวกับแนวทางการประสานความร่วมมือของภาครัฐและภาคเอกชน ณ สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ กรุงเทพ โดยแอปพลิเคชันหมอชนะ ร่วมโหลด ร่วมใจ ชนะภัยโควิด สิบเก้า เป็นแอปพลิเคชันบันทึกการเดินทางและเกณฑ์วัดสุขภาพ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและทุกภาคส่วนในการช่วยประเมินความเสี่ยงการติดเชื้อในภาวะวิกฤตจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อให้มีการเฝ้าระวังและยับยั้งการแพร่ระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งพร้อมเปิดให้ประชาชนทั่วประเทศสามารถดาวน์โหลดทั้งในระบบ iOS และ Android ได้แล้ววันนี้ค่ะ